คนผมหงอกไม่จำเป็นต้องกลัว ผมขาวบนศีรษะเยอะมาก ฟังสิ่งที่ครูคนนี้พูด นี่คือความลับของเหล่าคนดังที่จะคงความเป็นเด็ก วิทยาศาสตร์ล่าสุดเกี่ยวกับการพัฒนาเส้นผมสีดำ แชมพูโสมเจริญเติบโตของเส้นผม ไม่ต้องย้อมผมให้ปิดผมหงอกอีกต่อไป ใช้สระผมทุกๆ 3 วัน ผมหงอกของคุณจะหายไปใน 15 วัน และรูขุมขนก็ขยายตัว ผมใหม่จะขึ้นเยอะมาก ผมเรียบลื่นหนาและเป็นเงางามอีกด้วย คุณแม่ชาวเกาหลีก็ใช้ เราจึงเห็นผู้หญิงเกาหลีในวิดีโอสั้นๆ พวกเขาทั้งหมดดูเด็กและมีอารมณ์ที่ดี เคล็ดลับคือแชมพูปลูกผมโสมนี้ แต่คุณต้องไม่ไปที่ร้านเพื่อซื้อมัน เพราะนั่นคือสิ่งที่ตัวแทนจำหน่ายจะขาย ราคาเพิ่มขึ้นมากและไม่คุ้มค่าจริงๆ วันนี้เราเป็นโรงงานขายตรง นำส่วนลดมากมายมาสู่ทุกคน ไม่ใช่แค่ซื้อ 1 แถม 1 เท่านั้น ทั้งหมดเป็นวันที่ผลิตล่าสุด 2 ขวดเต็ม นอกจากนี้เรายังมีบริการจัดส่งฟรีถึงบ้านอีกด้วย ไม่ว่าผมขาวขมับขาวหรือผมขาวทั้งศีรษะก็ตาม เพียงลองใช้แชมพูปลูกผมโสมนี้ สารสกัดจากพืชสมุนไพร ไม่เจ็บหนังศีรษะ ไม่เป็นอันตรายต่อเส้นผม สามารถแก้ไขปัญหาผมหงอกได้อย่างมีประสิทธิภาพ ตอนนี้ซื้อ 1 แถม 1 มูลค่า 699 บาท ขวดละไม่ถึง 350 บาท ราคาจะเหมือนเดิมหลังจากผ่านไป 2 ชั่วโมง
ทำไมคุณยังซักผ้าอยู่ คุณมืดแล้ว
แต่ฉันต้องการอีกสักหน่อย
ถ้ามันมืดคุณไม่จำเป็นต้องล้างอีกครั้ง หากล้างอีกครั้งก็จะเสียเปล่า ฉันมีผมหงอกก่อนอายุ 70 แล้วคุณมาหาฉันได้ ก็ใช้วิธีของฉัน คุณสามารถหยุดใช้งานได้หลังจากที่ถูกแฮก ไม่ว่าอะไรเป็นสาเหตุทำให้ผมหงอกของคุณ ไม่ว่าจะกี่วันก็ขาว ไม่ว่าจะขาวมากี่ปีก็ตาม ไม่ต้องกังวล มันอยู่ที่นี่กับฉัน ไม่จำเป็นต้องกินงาดำและถั่วดำ ไม่ต้องเข้าร้านตัดผมบ่อยๆ แค่ทำตามที่ฉันบอก เอฟเฟกต์จะไม่ทำให้คุณผิดหวังตามธรรมชาติ ตอนนี้คลิกลิงก์ด้านล่างวิดีโอ ให้ฉันสอนวิธีมีผมสีดำสุขภาพดี ผมของคุณเป็นสีดำแล้ว คุณจะไม่จำเป็นต้องใช้มันอีกต่อไป
อาจารย์ผมขอรวมเพิ่มอีกหน่อย
ตอนนี้รากผมของคุณเป็นสีดำแล้ว เมื่อดำแล้วก็ไม่ต้องใช้อีกต่อไป มันเสียเปล่าถ้าคุณใช้อีกครั้ง หากเป็นสีขาวก็สามารถเปลี่ยนเป็นสีดำได้ แม้จะขาวเพียงครึ่งเดียวก็ยังดำได้ วิธีการของฉัน คุณจะต้องใช้มันเพียงครั้งเดียว คุณสามารถปิดการใช้งานได้โดยตรง ตราบใดที่อายุปัจจุบันของท่านไม่เกิน 70 ปี ไม่ว่าอะไรเป็นสาเหตุทำให้ผมหงอกของคุณ ไม่ว่าตอนนี้ผมหงอกของคุณจะจริงจังแค่ไหน แม้ว่าหัวจะเต็มไปด้วยก็ตาม ฉันสามารถช่วยคุณได้ มันอยู่ที่นี่กับฉัน ผมสีดำไม่ใช่ปัญหาแต่อย่างใด ทำอะไรที่ไม่รับผิดชอบกับเส้นผมของคุณ ฉันก็จะไม่ทำมันเช่นกัน ตอนนี้เราเปิดให้คำปรึกษาออนไลน์แล้ว คลิกด้านล่างวิดีโอแล้วฉันจะสอนวิธีทำผมสีดำ